เย่ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ NotName CastGame'm นะครับ วันนี้เราจะมาสอนเปิด Wi-Fi Hotspot แบบพกพานะครับ อย่างแรกครับ คุณเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วเข้ามาที่การเชื่อมต่อเครือข่ายการเชื่อมต่อไร้สายและเครือข่ายมือถือ แล้วก็เข้ามาที่การเชื่อมโยงเครือข่ายและ Hotspot นะครับ Hotspot แบบพกพานะครับ นี่ครับวิธีเปิดนะครับ เปิดคุณกดนี่นะครับ การตั้งค่าก็นี่นะครับ อันนี้นี่ อันนี้สามารถใส่รหัสล็อก Wi-Fi เราได้นะ นี่ก็คือเปิดเลยอันนี้ก็ลองเปิดนะ ก็ได้นะครับ นะ มันก็จะเปิดแล้วใครมาปุ๊บ มันก็จะแบบเล่นหาสัญญาณ Wi-Fi เราเจอได้ มีอีกช่องทางหนึ่งนะ ยังไงวะแป๊บนึง เออยังไงวะแป๊บนึงนะ บลูทูธใช่ไหมครับบลูทูธสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะ แต่ผมยังไม่ได้รู้วิธีบลูทูธนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้แค่มาสอนนะครับ มาสอนเฉยๆนะครับ Wi-Fi Hotspot เผื่อใครไม่รู้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ